ส่วนลดประกันชั้นหนึ่งข้อที่แปด การเลือกประกันรถให้เหมาะสม
ครับ
บางครั้งเราไม่จำเป็นต้องเลือกประกันรถชั้นหนึ่งเสมอไปก็ได้
ครับ
นะครับ ถ้าเพื่อนๆจำได้ที่ผมเคยบอก ถ้าเราขับดี
ครับ
มีวินัย ไม่เคยเฉี่ยวชนใครเลยไม่เคยเคลมฝ่ายผิดเลย
ครับ
เราอาจจะหลบไปเลือกเป็นประกันสองบวก เพื่อประหยัดเบี้ยประกันชั้นหนึ่งก็ทำได้ เบี้ยประกันสองบวกจะอยู่ที่ประมาณ ห้าพัน ถึง หกพัน นะครับ แล้วเกิดเราหลบไปหาประกันชั้นสาม ก็เบี้ยอยู่ที่ราวๆ สี่พัน กว่าบาท จะเห็นว่าประกันชั้นหนึ่งจากหมื่นกว่าบาท หรือไม่ถึงหมื่น ลดลงมาเหลือ ห้าหกพัน ลดลงไปเหลือ สี่ห้าพัน ถูกไหมครับ หรือหลบไปหาประกันชั้นสาม ซึ่งเบี้ยแค่สตาร์ทเริ่มต้นรถเก๋งที่ สองพัน บาท ถ้าเป็นสมาชิกของศรีกรุงได้รับส่วนลดทุกคันทุกปีตลอดชีพ จะเห็นว่าถ้าเพื่อนๆรู้ลักษณะการใช้รถของตัวเราเอง เลือกซื้อประกันรถให้ตรงตามการใช้งานนะครับ เราก็จะประหยัดเบี้ยประกันชั้นหนึ่งได้มากขึ้น เพื่อนๆที่อยากจะได้รับส่วนลดที่เยอะขึ้นมากขึ้นนะครับ พิมพ์ใต้คลิปนี้แล้วผมจะเข้ามาแนะนำเพิ่ม เพื่อให้เพื่อนๆจ่ายเงินคุ้มค่าที่สุด ตรงความต้องการมากที่สุด ประหยัดเงินเข้ากระเป๋าของเพื่อนๆมากที่สุด ฝากกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ กด See First กด Subscribe เพื่อที่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดชมคลิปที่จะออกใหม่ ขอบคุณนะครับ